ทีม JT ทรัคนครราชสีมาเข้าพบกับแม่ทัพภาคที่ 2 ค่ะ ที่เพื่อมอบเสื้อแข่งขันของทีม พร้อมทั้งร่วมรายการชีพจรกีฬาเพื่อเชิญชวนแฟนฟุตบอล ขออภัยค่ะ แฟนฟุตซอลนะคะ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมด้วยค่ะ ภาพเคลื่อนไหวในเรื่องของ การเคลื่อนไหวของทีม JT ทรัคนครราชสีมาหลังจากที่ผ่านการลงสนามในศึกฟุตซอลไทยลีก 2024 ไปแล้ว 2 เกม โดยทีมแพ้ไปอย่างน่าเสียดายทั้ง 2 นัดนะคะ รั้งอยู่ในอันดับ 9 ของตาราง ล่าสุดค่ะทางด้านนายปรมัตถ์ใหญ่ทรประธานสโมสร JT ทรัคนครราชสีมา ได้นำทีมงานและนักเตะของทีม JT ทรัคนครราชสีมา เข้าพบพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ แม่ทัพภาคที่ 2 เพื่อมอบเสื้อแข่งขันของทีมเป็นที่ระลึกให้ พร้อมทั้งเชิญชวนแม่ทัพภาคที่ 2 นะคะ ร่วมชมเกมการแข่งขันในสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ นายปรมัตถ์ใยทรประธานสโมสร JT ทรัคนครราชสีมา ยังได้นำทีมงานและนักเตะของทีม JT ทรัคนครราชสีมามาร่วมรายการชีพจรกีฬาที่มีนายประสิทธิ์เทศสูงเนินนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาและกีฬาของเทศบาลนครนครราชสีมาดำเนินรายการนะคะ ร่วมกับนายตติภูมิอ่วมเครือค่ะ ของสถานีโทรทัศน์ KCTV Cable ของชาวโคราช เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับชาวโคราชได้ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมในศึกฟุตซอลไทยลีก 2024 ถือว่าเป็นเกมแรกที่ได้ลงสนามในฐานะทีมเจ้าบ้านค่ะ สำหรับโปรแกรมการลงสนามในเกมที่ 3 ของฤดูกาลในศึกฟุตซอลไทยลีก 2024 ของทีม JT ทรัคนครราชสีมา จะต้องเปิด มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลจังหวัดนครราชสีมานะคะ เปิดบ้านเลยค่ะ ต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับ 6 ของตาราง อย่างทีมเกษมบัณฑิต FC ค่ะ ในวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคม 2567 เริ่มทำการแข่งขันนะคะ ในเวลา 21 นาฬิกา เปิดให้แฟนฟุตซอลได้เข้าชมการแข่งขันฟรีนะคะไปดูได้นะคะ ที่มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลค่ะ